รอบของเราแล้วพี่น้อง ขับรถสิบล้อออกให้วุดเกอร์เมื่อกี้นี้ก็ มาขับ ถอยรถเรามาใส่ครับวุดเกอร์ตัก ขับแมคโครก่อนพี่น้อง มาซื้อดินด้วยครับ กับ PC 200รุ่น 6 วันนี้เถ้าแก่คนขับแมคโครไปหว่านข้าวนาปังครับ ช่วงนี้ช่วงนาปังครับ นี่จอดสิบล้อคันนั้นอยู่นั่นพี่น้อง ข้างก็จะเป็นเถ้าแก่ครับ ขับพี่น้อง แมคโคร ญาติกันที่ไหนพี่น้องมุดเกอร์ก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละ ลอกนาลอกนา นิ่มๆนวลๆครับ PC 200รุ่น 6 โคมัสึ ตอนนี้ก็ถึงรุ่น 10 แล้วพี่น้อง รุ่น 6 ก็หาดูยากแล้วครับทุกวันนี้ แยกอะไรก็เยอะแล้ว คันนี้ถือว่าอยู่ประมาณ 70% อยู่พี่น้อง การทำงานความเร็ว ระบบไม่มีโหลด ไม่มีควัน ไม่มีหนักเครื่องครับ ไปเรื่อยๆ เสียงนิ่มๆ อันนี้เปลี่ยนเครื่องใหม่นะพี่น้อง ยังไม่ถึงปีครับ PC ตัวนี้พี่น้อง แขนน้อยออก เสื้อแตกพี่น้อง เสื้อเครื่องแตกเลย เปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ เป็นเครื่องรุ่นเก่าแต่เครื่องคัมมินนะครับนี่ เอาไว้เด้อกระบะเอาไว้เด้อ มุดเกอร์ขับนิ่มๆแล้ว เมื่อเช้านี้น่าจะเป็นเถ้าแก่ครับมาพาดคันแทนาไว้นี่ ไปหว่านข้าวนาปังแล้ว เมื่อวานนี้ผมก็มาซื้อด้วย 3 เที่ยว นั่นละแจ๋ว เอาละ <laughs> โอ้ บอกเอาไว้วะ เอาไว้วะ รอบแรกดังมาแรงรอบสอง ก็ออกเลยพี่น้อง รถมอไซค์มาอีก ซาเล้งมาพี่น้อง รถพ่วงมา โอ้ สิบล้อจะได้หลบให้รถพ่วงนะครับ หลบให้รถพ่วงเนี่ย หลบรถพ่วงนี่เด้อ รถพ่วงมา รถพ่วงมา มา มา ยาย มา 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 รถพ่วงมาพี่น้อง รถพ่วงมา โอ้ ใส่ข้างเยอะแล้วพี่น้องเอ้ย มันเอียงข้างขวาแล้วไปรถนะพี่น้อง ดูดินอยู่ สต็อก สต็อก อันนี้เราจะไปผสมอยู่หน้าบ้านนะพี่น้อง อยู่บ้านเราครับ เอียงเนาะพี่น้อง มันเอียงข้างขวาไปรถ รถ พี่น้องเอ้ย ผลงานนะ นานๆ จะได้ขับทีครับพี่น้อง เราจะเอาไปให้หกล้อตักขายครับ